โอเคครับผมก็สวัสดีกันก่อนเลยนะครับผมจอห์นกันนะครับ อยู่ในช่องบาคาร่าสไนเปอร์นะครับผมมีทุนอยู่ 500 บาท ผมมาเล่นของค่าย CT855 นะครับผมส่วนเว็บไม่ระบุนะครับผมจะได้ไม่ว่าหน้าม้าเนาะกับทุน 500 เองไม่เป็นหน้าม้าหรอกถ้าหน้าม้า มันคงไม่เอา
No more bets, please.
500 มานะครับผมอันนี้คือทุนจริงนะครับผมวันนี้เป็นช่วงสิ้นเดือนนะมีเงินเล่น ก็เอาเข้ามาลองนะครับผมจะทำช่อง Channel YouTube เกี่ยวกับบาคาร่า ถ้ามันให้เห็นหน้ามันก็จะยังไงเนาะเพราะว่าตำรวจมันก็จะมาเนาะ โอเคแต่ว่าผมมี เฟซนะครับผมเฟซนี้นะครับผมปิดหน้าไว้อยู่นะเขาไม่น่าจะรู้จักผมนะครับจอห์นกันนะครับผมฝากเพิ่มเพื่อนด้วย เทคนิคดีๆอะไรอย่างนี้ถ้าใครอยากได้ก็ทักเข้ามานะครับผมมีกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มใหญ่นะเอาไว้พูดคุยกันสำหรับไม้นี้ผมขอผ่านนะครับผมโอเคเนาะขอผ่านก่อน ก็ถ้าใครสนใจนะครับผม
No more bets, please.
ชอบ การพูดคุยกับผมอย่างนี้ก็ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับผมช่องบาคาร่าสไนเปอร์นะครับผมจำง่ายแหละ search หาเอานะครับผมบาคาร่าสไนเปอร์อู้ โอเคมันออกแดงนะตาม step เลย ไม้นี้ต้องเป็นน้ำเงินนะครับผมถ้าใน นี่นะ แต่ว่านี่ยังไม่ออกน้ำเงินเลยโอเคไม้นี้ไปน้ำเงินนะครับผม500เลยนะ
Insufficient balance.
คนเล่นทุนน้อย
Bet successful. Thank you.
ถ้าทบได้ก็จะดีนะครับผมถ้าใจคุณถึงนะ ถ้าใจถึง500ก็ทบไปเลยแค่นี้เอง ก็ถ้าได้มันก็ได้คุ้มนะครับผมไม่ต้องใช้เวลาเล่นนานด้วยนะครับเล่นบาคาร่านั่ง
No more bets, please.
นานมีแต่เสียเงินนะครับผม อะไรที่มันบั่นทอนจิตใจก็อย่าไปอยู่มานานนะโอเคยืน6มัน4แล้วโกงไป เรียบร้อยครับผมมาไม้แรก ความแม่นยำ ต้องมาก่อนนะครับนี่พูดได้ 1,000 <laughs> มานี่ก็จะไปที่ 1,000 บาทนะ ก็ขอไปน้ำเงินแล้วกันครับผมอ๋อไหนล่ะ
Insufficient balance.
1,000 นะ
Please deposit.
Bet successful. Thank you.
เพราะว่าดักครับผม ดักเลยนะมันออกมา2 2มันออกมา อย่างนี้แล้วนะอย่างนี้ อันนี้ก็
No more bets, please.
เสมอน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินนี้น้ำเงินมา3ครั้งแหละ อันนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะออก3ครั้งได้นะ โอเค4แต้มอยู่เอามัน5ว่ะ2 3 4ว่าไงโอเคสวย จบไป 2,000 ครับผม เอาจริงๆแค่นี้ก็พอแล้วแหละผมก็พอแล้วแหละจริงๆ แต่ว่าเราจะไปกันต่อนะครับผมเพราะมันได้อัดแล้ว ย้ำไปที่น้ำเงินเฮ้ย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 1,500แล้วกันไปเหลือทุนไว้
Bet successful.
No more bets, please.
เหลือทุนไว้เหลือทุนไว้ สำหรับไม้นี้ปาก็จะเป็น เป๊ะไปโอเคป๊อก8สวย อย่างนี้หน่อย3ไม้ติดครับผม 3,500 กำไร 3,000 เนาะ เอาจริงๆก็ควรพอนะทุกคน ป๊อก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 ตัดป๊อกโอ้โห ไม้นี้ขอย้ำครับผมไป 2,000 เลยนะ
Bet successful.
อย่างน้อยก็กำไรแล้วนะทุกคนกำไร 1,000 นะครับผม ถ้าไม่หยุดนะ ถ้าเสียไม้นี้ก็กำไร 1,000 ถ้าได้ก็
No more bets, please.
สุดยอดนะ ก็ต้องสุดยอดแหละไม้นี้ โอ้6แต้มยืน6แต้มยืนโอ้โห มัน7อ๋อ เอาแล้วไง ร้อนเลย
Insufficient balance.
ไปครับผม 1,500
Please deposit.
Bet successful.
Thank you.
ไม่เป็นไรนะ ปั้นใหม่ครับผมปั้นใหม่ปั้นใหม่ บางอาจทำให้หัวร้อนนะ ถ้ากินกันแบบขาดหน่อยก็จะ
No more bets, please.
นะ นี่มันกินง่ายเกิน อ่ะ6แต้มอีกที เอาไงมึง ปั้นใหม่ครับผม ไม่เป็นไรผิด1ไม้แต่ผิดไม้ใหญ่นิดนึงนะ ก็ไม่เป็นไรโอเคอยู่ที่ 3,000 ครับผม เสียงมากบอกเลย แต่ก็ไปครับผม 3,000 กับความหัวร้อนครั้งนี้
Bet successful.
หัวร้อนเบาๆนะเบาๆ อย่างน้อยผมเสีย500อ่ะถ้าได้ผมได้ 6,000 อ่ะ 5,500 ไป
No more bets, please.
ไม้นี้ไม้สุดท้ายนะ <laughs> ก็ต้องสุดท้ายแหละถ้าเสีย3มาแล้ว3มาแล้ว โอ้โห2แต้ม โอเคมัน5ว่ะ9สวย วู้ เรียบร้อยครับผม 6,000 สักหมื่นเลยไหม โอเคไพ่อย่างสวยเลยว่ะ เข้าตามนี้เลยนะ3 3 3 3ผมว่าไม้นี้ไม่มา เชื่อไหมไม้นี้ไม่มา ไป
Bet successful.
ผมขอตัดไปแดงแล้วกันไป สวนความรู้สึก
No more bets, please.
โอเค1,200 7สวย โอเคมา โอ้ โคตรโหด เป็นไงครับผม แม่นไหม พลาดหนึ่งไม้อ่ะไม่งั้นหล่อแหละ นะ อีก200ครับผมไป ให้มันถึงหมื่นนะ
Bet successful.
ก็สำหรับค่าย CT 855 ก็มีหลายเว็บนะครับ ไปลองเล่นกันดูได้นะ แต่ว่าผมว่าค่ายนี้มันก็เล่นยากอยู่นะ
No more bets, please.
อันนี้ผมอาจจะดวงดีนะครับผม กับการดูเขาไพ่โป่งอย่างเดียวเลยนะ ป๊อก8ว่ะ โอ้โหเสมอ อ๋อกูจะถึงอยู่แล้ว เคเสมอครับผม ไปครับ200
Bet successful.
ก็ฝากนี่ครับผมฝากกดติดตามให้ด้วยติดตาม เพิ่งเปิดช่องใหม่นะครับผมฝากกดติดตามบาคาร่าสไนเปอร์นะครับผมนี่เฟซส่วนตัวนะครับผมจอนกัน ไป กด กันด้วย มาดูกันต่อครับผมกับทุน
No more bets, please.
อีก 200 บาทครบนะ ครบหมื่นนะครับ ของจริง ของจริง4แต้มว่ะ มัน4มัน5โอเค8หลังอู้ ต้องมาแล้วครับ โอเค10,000ที่สุดครับโอเคฝากกดติดตามด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวผมเล่นต่อแต่ผมตัดคลิปแค่นี้แหละมันจะยาวเกินไปนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบาย